สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระมงคลญาณเถระหรือหลวงปู่มาญาณวโร อดีตประธานสงฆ์แห่งวัดสันติวิเวกบ้านโนนคำตำบลเมืองไพรอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นพระในสายวิปัสสนากรรมฐานชื่อดังแห่งภาคอีสานนะครับ สายธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่สาธุชนทั่วไปต่างรู้จักกันดีนะครับถึงกับขนานนามท่านว่า เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำชีนะครับ ภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่รุ่นนี้จะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่มาญาณวโรรุ่นนี้กันนะครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมก็จะมีออกมากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากหลวงปู่มานะครับท่านเพิ่งจะ อนุญาตให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมได้สร้างที่ระลึกวัตถุมงคลก็ จนที่หลวงปู่มีอายุไข มากแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นรุ่นที่สร้างในวาระตอนที่หลวงปู่ มายุเวียนมาครบ80 ปีนะครับ นี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็ประมาณปีพ.ศ. 2533 นะครับผมก็เป็นเหรียญพื้นๆนะครับผมไม่ถึงกับว่าเป็นเหรียญยอดนิยมแต่ว่า พุทธคุณแล้วก็ประสบการณ์นะครับผมเป็นไปแนวทางแคล้วคลาดนะครับผมเพราะว่าผู้ที่ใช้ประสบอุบัติเหตุก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมหรือว่าใครจะไปค้าขายหงายมือนะครับผมตลอดจนถึง สอบแข่งขันต่างๆนะครับผมอาราธนาเหรียญหรือวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่นี่ก็ เห็นผลได้ ดี ตามที่อธิษฐานนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วที่ระลึกวัตถุมงคลก็เป็นกำลังใจหนึ่งนะครับผมให้ผู้ศาสนิกชนนะครับผมอาจจะไม่ได้ยึดถือไป แนวทางของ ใน เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นกำลังใจนะครับถือว่าเป็นกำลังใจไม่ได้ยึดถือเป็นหลักเป็นเนื้อธรรมที่แท้จริงนะครับผมแต่ว่า สาธุชนนะครับผมคนหาเช้ากินค่ำนี่ก็ถ้ามีเป็นวัตถุนะครับผมได้เห็นได้แขวนแล้วนะครับผมก็เป็นขวัญและกำลังใจได้ดีนะครับผมนะฮะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทรงไข่นะครับเหรียญทรงไข่มี สาธิสลักษณ์ของหลวงปู่นะครับผมในอิริยาบถนั่งสมาธินะครับอยู่ตรงกลางนะครับผมพื้นเหรียญเรียบนะครับผมแล้วก็ขอบเหรียญ2ชั้นนะครับผม เหรียญเป็นเหรียญปั๊ม มีหูห่วงในตัวนะครับผม ด้านล่างนี้เขียน พระอาจารย์มาญาณวโรนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับผมเป็น สัญลักษณ์ของ การธุดงควัตรของพระสาย ธรรมยุทธ์นะในเมืองไทยหรือว่าในสายหลวงปู่มั่นนะครับผมนะฮะ ก็จะมีบาตรมีกฎมีกาน้ำนะครับอาสนะรองนั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับผมเป็นอุณาโลม3ตัวนะครับผมด้านล่างเขียน วาระในการจัดสร้าง 27 เมษายนนะครับปีพ.ศ. 2533 นะครับผมแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ของ นกวายุภักษ์นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นธนาคารกรุงไทยหรือกองกษาปณ์นะครับ ด้านบนเขียนที่ระลึกครบรอบ 80 ปีนะครับ ตัวหนังสือ สันติ วิเวกอาสมตอนนั้นยังไม่ขึ้นเป็นวัดนะครับผมอำเภอเสลภูมิ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็เป็นเหรียญปั๊มแบบตัดขอบนะครับด้านหน้าก็จะมีรอยคมเขี้ยวตัวตัดส่วนด้านหลังนะครับผม ฉีกเป็นรอยฉีกนะครับของเนื้อโลหะนะครับผมก็ครึ่งหลังนี่จะเป็นรอยฉีกเป็นเม็ดทรายนะครับผมก็เป็นการ ตัดขอบข้างนะครับ เป็นการปั๊มตัดขอบข้างแบบทั่วไปเลยนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญ พุทธคุณหลักล้านแต่ราคาเยาวชนนะครับผมอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม หลวงปู่ทองมานี่หลวงปู่ ขออภัยครับผมหลวงปู่มายันวโรนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น เอกอุนะครับผมในวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนถึงใน ทาง โลกนะครับผมท่านก็ มี ปฏิปทานะครับผมปฏิบัติที่ ดีนะครับผมเป็นตัวอย่างให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใน ชั้นหลังนะครับผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมผลงานปูชนียสถานปูชนีย วัตถุต่างๆนะครับผมที่ฝากไว้กับพุทธศาสนานะครับผมก็ มีอยู่ มากมายนะครับผมในปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผมในปีพ.ศ. 2552 นะครับผม ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับผมในสายวิปัสสนากรรมฐานท่านก็ดำเนินตาม วิปัสสนาญาณกรรมฐานในแบบของหลวงปู่มั่นนะครับผมสำหรับครูบาอาจารย์ของท่านนะครับผมเท่าที่ จำได้นะครับผมก็จะมีหลวงปู่สอนอุตโม บ้านดอนน้อยนะครับผมอยู่ที่เสลภูมิ101นะครับผม มีหลวงปู่เสือวัดกลางนะครับผมมีหลวงปู่บุญเรืองประภัสโลวัดกลาง มีหลวงปู่มหาไทย วัดบ้านบัวตำบลเหล่าอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมีหลวงปู่พรหมหลวงปู่พรหมนี่ไม่แน่ใจว่าท่าน เป็นหลวงปู่พรหมองค์ใดนะครับผมแต่ว่าหลวงปู่พรหมนี่ไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าอยู่วัดใดเพราะว่าท่านเป็นพระที่ธุดงค์มานะครับผมเป็นผู้ที่มีปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติอันดีนะครับผมหลวงปู่มาท่านจึงได้เข้าไปศึกษา ข้อวัดปฏิบัติด้วยนะครับผม นี่ฮะนี่ก็จะเป็น เรื่องราวต่างๆนะครับผมของหลวงปู่มาญาณวโรนะครับปฏิปทาในสายปฏิบัติหลวงปู่มั่นอีกองค์หนึ่งนะครับผมซึ่งถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญนะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ศึกษาร่วมกันนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่มาญาณวโรนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปที่ผมลงนี้ได้นะครับผมสำหรับใน โอกาสนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ